สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวธนิฐาเภสัชชานะคะ ศึกษาอยู่ชั้นปวส2ค่ะ วันนี้เรามาตลาดนัดนินจานะคะ ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ของกินเยอะมาก มีแทบทุกอย่างเลยค่ะ นี่เราก็มาหาของกินเล่นๆนะคะ เค้กก็มีของหวานก็มีค่ะ ของใช้ภายในบ้านก็มีนะคะ ขนมก็มีค่ะ เดินไปเจอร้านของใช้นะคะ เลือกก็ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ จ่ายตังค์แล้วก็ไปต่อค่ะ มีร้านเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ได้ของกินมาค่ะ สั่งส้มตำนะคะ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ได้ เลือกหาของต่อเลยค่ะ มีของเยอะมากเลยค่ะ ตลาดนินจามีแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ มีพวงกุญแจ มีฝักบัว มีลิ้นชัก มีรองเท้านะคะ อันนี้กางเกงผู้ชายค่ะ มีชั้นด้วย ชั้นถูกมากเลยค่ะ อันละ100 3อัน100ก็ยังมีค่ะ เราได้มาตัวหนึ่งอันละ100 บาท จ่ายคนละครึ่ง เสร็จแล้วเราก็กลับห้องค่ะ นี่ทางเดินกลับห้องเราจะมีตลาด มีเขาให้นั่งกินกันด้วยนะคะ ขึ้นรถกลับห้องเลยค่ะ บ๊ายบายตลาดนินจาเจอกันใหม่ บรรยากาศกลางคืนนะคะ ของชลบุรีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศสวยมาก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ